ในตอนนี้นะครับพี่แบงค์จะมาแนะนำหรือสาธิตการ prompt นะครับในการเขียนข้อเสนอขายหรือการเขียน โฆษณานั่นเองนะครับ วิธีการให้ข้อมูลของ Gemini นะครับอยู่ๆเราจะสั่งให้เขาเขียนคำโฆษณาเลยไม่ได้นะครับ เราจะต้องให้ข้อมูลเขาก่อน เช่น สินค้าและบริการหรือลิงก์เว็บไซต์นั่นเองนะครับ ในตอนนี้พี่แบงค์จะเริ่มให้ข้อมูลในลักษณะเป็นลิงก์เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของฉันคือเว็บไซต์ขายบ้านน็อกดาวน์ออฟฟิศสำเร็จรูป ห้องน้ำสำเร็จรูป บ้านสุนัข โดยมีรายละเอียดตามลิงก์เว็บไซต์นี้ ช่วยเขียนคำโฆษณา เพื่อ นำไปโปรโมทผ่าน Facebook และ Google Ad ให้ฉันด้วย นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์เว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ก็กดดำเนินการเลย รอให้ Gemini ทำงานนะ Gemini ก็จะเข้าไปอ่านข้อมูลนะครับ เนี่ยแล้วเขาก็จะสรุป สินค้าของเราออกมา แล้วก็ เขียนเป็นรูปแบบไหมเนี่ยโฆษณาสำหรับ Facebook นะ เนี่ยหัวข้อนี่คำอธิบายนะครับเนี่ยแล้วก็บอกด้วยนะว่าภาพคืออะไรนะครับ พอใจหรือยัง ถ้าเราไม่พอใจก็ขอตัวอย่างเพิ่มได้ หรือไปดูตรงล่างคำตอบนะครับ ตรงนี้พี่แบงค์อยากให้เพิ่มอีกครับ ฉันต้องการ เขียนโฆษณาบน Facebook โดยมีสัญลักษณ์พิเศษแล้วให้สั้นกระชับ โดยท้ายสุดให้เน้น คลิกไปที่ Line Ad หรือ Inbox มาที่ Messenger หรือสอบถามที่เบอร์ 0862689241 อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการหรือสไตล์ของแต่ละคนเห็นไหมครับเนี่ยพี่แบงก์ก็ได้ใส่ละเห็นไหมเขาก็ดูสิใส่ bullet สัญลักษณ์พิเศษอะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะครับ มันก็ทำให้เราประหยัดขั้นตอนในการทำงานนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ ช่วยเขียนคำโฆษณาเพื่อนำไปใช้ ในการซื้อโฆษณา Google Ads นะครับซึ่ง Google Ads เนี่ยยากมากเพราะว่าการจะเขียนให้คำนั้นพอดีกับ Google Ads นะครับ มันก็ต้องใช้ความคิดเยอะแต่ว่าเป็นไง นี่สรุปให้เราเลยนะ เป็นไงครับ หลายหลายตัวอย่างเลยนะครับ ในการทำ Google Ads อันนึงเราต้องใช้ keyword ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะให้มันบอก ช่วยคิด keyword สำหรับการโฆษณา ของฉันด้วยอย่างน้อย 20 keyword เป็นไง ดูเจ้า Gemini ลดขั้นตอนการทำงานของเรามหาศาลเห็นไหม เป็น keyword หลักบ้านน็อกดาวน์นะครับ blah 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 keyword ย่อยนะครับ ก็คือเป็น long tail keyword นะครับ เห็นไหมแล้วก็หัวข้อเขียนหัวข้อโดยมี keyword เข้าไปเนี่ยคนที่ทำโฆษณาก็จะเข้าใจ นี่คือประสิทธิภาพของเจ้า Gemini นะครับ ลองเวิร์กช็อปลองจริงกันดูครับ แล้วเจอกันต่อไปครับ